ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Bass Channel นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาวาดตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ ตัวละครนั้นก็คือเจสันวอร์ฮีหรือว่าเจสันศุกร์สิบสามนั่นเองนะครับสำหรับเจสันวอร์ฮีนะครับ มันก็จะแตกต่างจาก เอส ซี พี ที่ผมได้วาดไปหลายๆตัวนะครับ มันไม่ใช่มนุษย์ทดลองนะครับ แต่เจสันวอร์ฮีนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากเวทมนต์อะไรบางอย่างนะครับ ที่ถูกสาปแช่งทำให้เจสันวอร์ฮีนั้น กึ่งอมตะนะครับ ซึ่งฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะครับ ถึงตายยังไงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะทุกคนเอาละครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปลงมือวาดเจสันวอร์ฮีหรือว่าเจสันศุกร์สิบสามกันเลยครับ เรื่องราวจุดเริ่มต้นของเจสันวอร์ฮีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้จัก ประวัติความเป็นมานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube เลยนะครับ มันก็จะมีประวัติของเจสันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดูมาแล้วนะครับ หลายภาคเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องเจสันศุกร์สิบสามนะ มันก็จะเป็นหนังแนวสยองขวัญนะครับ คือเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับ ที่ออกไปไล่ฆ่าคนแบบโหดเหี้ยมนั่นเองนะทุกคน แถมมันยังมีคู่ปรับนะ ผมจำไม่ได้นะครับว่าคู่ปรับของไอ้เจสันวอร์ฮีนี่มันชื่อว่าอะไรนะทุกคน แต่ความสามารถของเจ้าคู่ปรับของเจสันนี่มัน สามารถเข้าไปในฝันของคู่ต่อสู้อะไรสักอย่างนี่นะครับ คือมันโหดมากนะเจ้าตัวนี้มันจะใช้นิ้วของมันนะครับ เป็นกรงเล็บ เพื่อใช้ในการต่อสู้นะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้นะครับว่าไอ้เจ้า คู่ปรับของเจสันนี่มันชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ซึ่งผมก็ได้ไม่ได้ดูนานแล้วแหละ ผมเลยจำไม่ได้นะทุกคน แต่ความสามารถของเจสันนะครับก็ไม่ได้น้อยหน้านะทุกคน ซึ่งผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าเจสันนี่มันกึ่งอมตะนะครับทุกคน คือมันสามารถตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นได้นะ และนั่นนะครับมันก็คือความสามารถของเจสันที่เรียกได้ว่าโกงมากๆเลย คือไม่ว่าจะโดนอะไรนะครับเจสันนะครับก็จะไม่สะทกสะท้านเลยนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่ไปเจอเจสันนะพอมีเพียงแค่ทางเดียวนะครับ นั่นก็คือหนีนั่นเอง ถ้าไปต่อสู้นี่ก็คือไม่สามารถเอาชนะได้นะครับทุกคน แนะนำให้หนีอย่างเดียวนะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจสันวอร์ฮีหรือว่าเจสันศุกร์สิบสามนะครับ เราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จกันเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆขอมาเยอะผมก็จะวาดตัวนั้นให้เลยนะครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย